อ๋อเนาะพี่น้องเขากลับสบายดีเดี๋ยวมานี่บาดเดตถึงท่าไปปลูกแบพริกเนาะเดี๋ยวบาดเดตจะซื้อส่ขาตั้งกล้องตัวนี้เพราะว่าขาตั้งกล้องตัวที่เราได้ทั้งตอนนี้มันแบบไม่ค่อยอนั้นดเดี๋ยวจะเดียวซเอาตัวนี้มาใส่เนาะอ,อุ้ยตกเลย ช่วงนี้กับบริษัทค่อยสิเภาพคลิปลงไปเพราะว่าออกไปบ้านนอกบรานได้ยัานโควิด เนาะก็ถทือว่าเป็นการเรียบร้อยเนาะรับประกอบขาตั้งกล้องฮะอย่างนี้ก็ไปปลูกกันเลยเราก็สิเอาเสียมโจกเนาะ <c oughs> ทางลงเรือนนี่จะเป็นต้นพริกเนาะที่บรเด็ดปลูกไว้นี่ก็เป็นทางกระปงที่เราจะปลูกพริกใช่เอ๊บ ดินก็สิเป็นดินที่เบอรเดรตากไว้เนาะนี่แหละออนอกจากนี้บ่รเดร้ก็สิเอาดินใส่กระปองใส่กระปองนี่แล้วก็ให้ให้หมันเต็มแล้วก็ผู้ของพริกใส่เนาะจิมาเอาดินใส่เบ่รเดร้ก็พายทงนี่เนาะพายทงเพื่อที่ติดิดไม้ใส่นี่สั้นนั้นสิบ่ม,มีบนติดไม้ใส่ออ๊บใส่ปิดให้มันเต็มเลย <laughs> มามามาไทยให้็นได้ดีไหมเฮ้ยดึ๊บมิติใหม่ในการปลูกพริกพี่น้องเนึ๊เราก็ทิ้ใส่ให้มันเต็มเลยดึ๊บ กันตินะผมจะเป็ดอ่ะก็มา <laughs> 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 จากนี้เราจก็สิมาเปิดน้ำใช่เนาะซึบเอ่อ ปป๊กน่าเอาไส่ดินคอามดินใส่ให้เต็มนะเต็มกันสีโปเต็มลายกันนะเนี่ยแหละพี่น้องเอ๊บนี่กับเบร์เดตอ่าจ้างเด็กน้อยซื้อน้ำเด็กน้อยกระปองละพันปองนี่ฮะปองละพันเป็นกวนน้ำมันเก่า เลยจ้างเล็กน้อยให้เขาเอามาให้กระซื้อน้ำเขา เนาะนี่ก็เป็นวิธีปลูกหมักพริกในกระป๋องน้ำมันพืชนี่แหละเราสามารถเอากระป๋องน้ำมันพืชที่ใส้แล้วมาเอ่อไว้เป็นกระถางปลูกหมักพริกเขาได้เนาะกะสิโบมีอยังไรเนาะสำหรับอ่คลิปนี้กะสิให้เบิง่งแต่เพียงเท่านี้เดียวถ้าเบิงนะ่งอีพีหน้าอีพีต่อไปเพราะว่า อันนี้ยังบ่แล้วเนาะเดี๋ยวสิอ่าอาบลงมาให้เบิง่งขั้นตอนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ